โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา และเป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นการผลิตนักคิดสู่อนาคต Thinking School โดยใช้รูปแบบการบริหารงานตามแนวคิด Plus Model เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา จึงมีผลการดำเนินงานทั้ง ห้า ด้าน และผลการปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนคุณภาพ สร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษา ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ สมรรถนะ ทักษะที่จำเป็น และเป็นพลโลก โดยมีความสอดคล้องกับพันธกิจ เป้าประสงค์ นโยบาย จุดเน้นของสถานศึกษา และจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และบริบทของสถานศึกษา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีการดำเนินการดังนี้ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา การกำหนดตัวชี้วัดระหว่างทาง ปลายทาง และการวัดและประเมินผลด้านสมรรถนะผู้เรียนของโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา สอง โครงการวิพากษ์และประเมินผลหลักสูตรสถานศึกษา และในปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ ปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ควบคู่กับการผลิตนักคิดสู่อนาคต Thinking School โดยมีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม การพัฒนาเทคนิคการสอนคิด ณ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ทั้งนี้พบว่าครูร้อยละร้อยมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning จำนวน สามสิบสาม รูปแบบ นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมให้ครูผลิตและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่หลากหลาย มีการใช้เครื่องมือการสอนคิด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ Four Step Thinking มีการส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการส่งเสริมการรักการอ่าน และการเรียนรู้ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกและห้องสมุดดิจิทัลโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้ออกแบบการวัดและประเมินผลโดยใช้ เอ็ม เอ ซี Model โดยครูทุกคนมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ตอบสนองต่อการเรียนรู้และช่วงวัยของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการสอนหน้าเดียว มีการนิเทศชั้นเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง มีการส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำประเด็นปัญหาที่พบมาพัฒนาเป็นวิจัยในชั้นเรียน และกำหนดเป็นประเด็นท้าทายใน วอ พี เอ ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ลดลงจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงร้อยละ ห้าจุดห้าเจ็ด นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผ่านโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพ กิจกรรมทุนเสมอภาค ซี ซี ที รวมทั้งมีการทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น โครงการนักเรียนพบนักวิจัย ณ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร โครงการประชุมวิชาการโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายภาคเหนือตอนบน ณ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย และโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม สอง ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีการวางแผนการบริหารงานอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของโรงเรียน มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย เชื่อมโยงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น ระบบสมาร์ทโรงอาหาร e-Canteen ระบบสารสนเทศออนไลน์ e-School ระบบ เอ เอ็น เอส เอส มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ และงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ จัดทำวารสารช่อชัยพฤกษ์เป็นประจำทุกปีการศึกษา และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอฝาง คลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รายการรอบรั้วน้ำเงินชมพูฝางชนูปถัมภ์ มีการจัดทำแผนผังอาคารสถานที่ และติดป้ายประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจน มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภคให้เป็นระบบ ถูกสุขลักษณะ เช่น โครงการพัฒนาซ่อมแซมและปรับปรุงอาคารสถานที่ โครงการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคและระบบไฟฟ้า โครงการพัฒนาภูมิทัศน์และตกแต่งสถานที่ มีการแลกเปลี่ยนรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับหน่วยงานอื่นๆ ผ่านกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ร่วมกับชุมชน สมาคมผู้ปกครองและครู และสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ สาม ด้านการบริหารแผนงานและงบประมาณ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแผนปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างครอบคลุมในทุกด้าน สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของชาติ และบริบทของผู้เรียนและชุมชน มีการใช้ระบบการบริหารงบประมาณรูปแบบออนไลน์ เอฟ ซี เอส ซี เอช มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ การจัดทำแผนงาน โครงการ และกิจกรรมอย่างเป็นระบบ สามารถติดตามการใช้งบประมาณในรูปแบบออนไลน์ได้ มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินงบประมาณในทุกประเภท มีการตรวจสอบการรับจ่ายเงินที่โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และมีการรายงานการเงินต่อหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งมีการตรวจสอบและรายงานพัสดุเป็นประจำทุกปีการศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ดำเนินการวางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากร โดยใช้การคำนวณจำนวนชั่วโมงสอนของครูตามภาคเรียน มีการตรวจสอบและประเมินผลการจัดสรรกำลังครูตามเกณฑ์ ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด มีการสรรหา บรรจุ แต่งตั้ง ย้าย โอนบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบและโปร่งใส มีการจัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งส่งเสริมให้ได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการพัฒนาครูและบุคลากรโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ และการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในแต่ละปีงบประมาณ มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา ได้แก่ ระบบ ที อาร์ เอส ระบบ ดี พี เอ และระบบ เอช อาร์ เอ็ม เอส ห้า ด้านการดำเนินงานนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้าจุดหนึ่ง นโยบายและจุดเน้นของสพท.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหก สิบเก้า โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ปลูกฝังคุณลักษณะของพลเมืองที่ดี รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณธรรมจริยธรรม โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เช่น กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โครงงานอาชีพ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย มีการรวบรวมสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาลุ่มน้ำฝาง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้วิจัยเป็นฐาน รวมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรฐานสมรรถนะยนต์ยินถิ่นฝาง โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ส่งเสริมการอ่านของนักเรียนในโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โครงการอุทยานการเรียนรู้ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกและห้องสมุดดิจิทัลโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ การส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการโครงการพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมเดินทางไกลและเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมวันมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมรอดอจิตอาสา การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โดยได้ทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลในทุกปีการศึกษา มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเรียนรวม มีกิจกรรมสอนเสริมหลังเลิกเรียน รวมทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ ได้แก่ กิจกรรมงานประชุมวิชาการสำหรับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับรางวัล ห้า เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ สี่ เหรียญทองแดง การเสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินโครงการพัฒนาซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่และภูมิทัศน์โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสุขาดีมีความสุข และโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา การเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา มีการดำเนินโครงการแนะแนวศึกษาต่อและอาชีพ โครงการฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพ โครงการทานน้ำใจจากพี่สู่น้อง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ห้าจุดสอง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้ดำเนินการตามนโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างครอบคลุมในทุกด้าน ได้แก่ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ผ่านการเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินออนไลน์ของสพท มีการยกเลิกครูเวร โดยให้มีการปฏิบัติหน้าที่ของยามและนักการภารโรง และลดภาระด้านเอกสารในชั้นเรียน การลดภาระการประเมินครู โดยปรับลดจำนวนรอบการประเมินลง และปรับปรุงกระบวนการประเมินให้ง่ายขึ้น รวมทั้งมีการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอน โดยทุกห้องเรียนมีโปรเจคเตอร์และอุปกรณ์เครื่องเสียงครบถ้วน ห้าจุดสาม ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้ดำเนินการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โดยจัดการเรียนรู้รูปแบบผสมผสานทั้งออนไซต์และออนไลน์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา มีการใช้ระบบ Student Care ให้ผู้เรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และแฟ้มประวัติของตนเอง มีการขับเคลื่อนให้บรรลุตามเป้าหมายโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ โครงการธนาคารเครดิตกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ การส่งเสริมทักษะอาชีพแก่ผู้เรียนด้วยการทำโครงงานอาชีพ จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมศักยภาพนักเรียนตามแนวทางพิซซ่า โดยผู้บริหารและคณะครูเข้ารับการอบรมการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้พิซซ่า รูปแบบ On Demand ห้าจุดสี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีการจัดทำคู่มือและโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นระบบ มีการพัฒนาเว็บไซต์ของโรงเรียนสำหรับประชาสัมพันธ์ข้อมูลและสร้างความโปร่งใส มีการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรการป้องกันการทุจริต และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มีการใช้ระบบ e-service ในการบริหารงาน และมีการจัดซื้อจัดจ้าง และการใช้งบประมาณที่โปร่งใส โดยใช้ระบบบริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี หก ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หนึ่ง การส่งเสริมโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ เพื่อสร้างระเบียบวินัยของลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้นำแนวคิดการพัฒนาเยาวชนผ่านกิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยดำเนินการตามหลักการของลูกเสือโลก ซึ่งมุ่งเน้นให้เยาวชนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มีการบูรณาการกระบวนการลูกเสือ ร่วมกับการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการนำหลักการทางลูกเสือมาใช้ในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมและจริยธรรม จึงส่งผลให้ได้รับรางวัลในระดับประเทศ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดระเบียบแถวลูกเสือ ประเภทลูกเสือวิสามัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา หลักสูตรยนต์ยินถิ่นฝาง โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้พัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะยนต์ยินถิ่นฝาง ที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนและท้องถิ่น ภายใต้แนวคิด เอฟ ซี Insight Model โดยมีการออกแบบให้เชื่อมโยงกับวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย หก รายวิชา ได้แก่ ก้อนไกด์ตำนาน สืบสานวัฒนธรรม ผู้นำสิ่งแวดล้อม ฮักหอมภูมิผญา เจิญมาแอวพอกอย และนวัตกรน้อยเมืองฝาง จึงส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง และเป็นสถานศึกษาต้นแบบที่มีการเข้าศึกษาดูงาน ด้านการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรฐานสมรรถนะอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานของโรงเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา จึงส่งผลให้ได้รับรางวัลที่โดดเด่นดังนี้ หนึ่ง รางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบก Special ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านสุนทรียศาสตร์ สาขาทัศนศิลป์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สอง รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับยอดเยี่ยม การประเมินผลการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืน ตามบริบทสถานศึกษา สาม นางสาวภัทรพรจิตประจง ผู้อำนวยการโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ด้านผู้บริหาร ระดับคุณภาพดีเยี่ยม เขตตรวจราชการที่ สิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สี่ นางสาวอัญญานีจันคำแดง และนางสาวกันธิกาขันมอน ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานรางวัลชนะเลิศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การแข่งขันแต่งโคลงสี่สุภาพ เนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ห้า นายอภิรักษ์บุญตะ ได้รับโล่พระราชทานรางวัลชนะเลิศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การแข่งขันเล่านิทานพื้นบ้านสี่ภาค จัดโดยศูนย์สยามทัศนศึกษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล หก นายสรรัตน์ สันทารุณัย ผ่านการคัดเลือกเป็นผู้แทนเยาวชนไทย ทัศนศึกษาณประเทศญี่ปุ่น โครงการ Genesis สองพันยี่สิบสี่ Asian Japan Sport X เอส ดี จี Exchange for Youth จัดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ และนักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษา ที แคส รอบที่ หนึ่ง และโครงการรับตรง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีระบบการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ผู้บริหารเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะครูพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า Education for Life and Social Development การศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิตและสังคม